ศึกเพชรเจ้าพระยาที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันจันทร์ที่สิบเมษายนตกค้างยังไม่ได้ดูจัดให้ดูครับเพราะว่าแฟนหมัดมวยนี่เรียกร้องเหลือเกินนะครับว่าอยากดูคู่นี้ครับ มาดูทางด้านของโชคดีจำรัดค้าแป้งนะครับเจอกับดีทีลูกบ้านใหม่หรือว่าดีทีไก่แจ้รังสิต ทางด้านของ เด๋อแดลำดวนครับ ถอดมงคลให้กับโชคดีจำรัดค้าแป้ง กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้อาวุธสุขมีครับ มันตรงไหนทำไมอยากดูครับจัดให้ดูครับ นี่เป็นยกที่สามนะครับ ศึกเพชรเจ้าพระยาวันนั้นก็เก็บยอดค่าดูค่าชมได้ แปดแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทต่างชาติหนึ่งร้อยสิบแปดคนนะครับชั้นลิงไซส์ โชคดีนี่เตี้ยสั้นครับ แข้งซ้ายหน้าของดีทีครับ นี่ครับสับขาครับนี่ก็ต้องโหลดให้เตี้ยเท่ากันแหละครับทางด้านของเจ้าโชคดีครับต่อยลำตัวดีทีแหม่กระซวกเข่าขวา พลิกมาอยู่เหลี่ยมนี้ตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้ ตีไม่ได้ครับไม่ได้ก็แยกสิครับ ชกกันเป็นมวยคู่ที่สี่ของรายการนะครับวันนั้น เดินเข้าหาครับ ทางด้านของโชคดี อู้แลกเลยครับ แลกหมัดครับแทงเข่าขวาครับดีที อืมคีบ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 เสียบซ้ายครับอือ ยกที่สามปล่อยตัวมานี่โชคดีต่อสิบเก้านะครับ คีบมาอืมไม่มีจังหวะเสียบ เตะพับในครับโชคดีครับ ต่อยลำตัวทางด้านของเจ้าดีทีก็แหมครับแทงซ้ายถีบขวาเอาถีบคืนครับกระเด็นเลยครับ ต่อยขวาลำตัวครับอืแทงเข่าขวาโต้ครับหมัดกับเข่าอะไรมันจะ หนักกว่ากันเสียบซ้ายโอ้โห อืมเข้มข้น ก็ถึงว่าอยากดูกันครับ ถีบขวาครับดีที ถีบซ้ายไว้ แทงเข่าซ้ายครับ หมัดหนึ่งสองเสียบเข่าขวามาครับเสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าซ้ายครับ โอ้โหเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบขวาครับเอาบวกหมัดครับโชคดีต่อยลำตัวขึ้นบนเจอเข่า เสียบขวาครับดีทีครับ แล้วก็หมดยกครับ โอ้โห ต่อยเหมือนโกรธกันมาจากชาติปางไหนครับ หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับแม่เนี่ยครับให้น้ำให้ท่ากันหน่อย นวดเฟ้น ยกสี่ปล่อยตัวมาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่ดีทีนะครับพลิกมาต่อ สามสอง ครับ ดีทีน้ำเงินนะครับดีทีไก่แจ้รังสิตแทงเข่าขวา โชคดีเจาะยางแล้วครับ เกี่ยวเกี่ยวแล้วเจาะยางครับอุ้ยหมัดขวาครับ โดนหมัดของโชคดีครับหมัดขวาครับเอาศอกคืนครับ หมัดกระศอกเอาเสียบเข่าแถม สอดในไล่แขนได้ไหมเอ้าดูครับไล่แขนไว้เสร็จสับครับโชคดีครับ โชคดีโชคดีครับกรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับดีทีแทงเข่าซ้ายแทงซ้ายโต้ครับ โชคดีต่อยขวาลำตัวแล้วขึ้นบนครับ เอ้าแม่เอาเจอเข่าขวาของดีที หยุดไปเลยครับเอาแทงซ้ายครับดีทีครับแต่ว่าทางด้านของโชคดีต่อยลำตัวครับต่อยลำตัวครับดีทีฟันศอกขวาครับโอ้แล้วก็ทิ้งตัวครับเจอเข่าซ้ายตามครับ โอ้ฟันศอกขวาโชคเข้าให้โอ้ลุกขึ้นมาครับหน้าตาบวมเป่งนะครับนี่ครับโหนกแก้มด้านซ้ายปกตินี้โหนกก็เยอะอยู่แล้วนะครับโชคดีครับ แล้วเจอศอกเข้าให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เข่าขวานี่ตามครับศอกขวาครับแล้วก็เข่าตามเป็นจังหวะนี้โดนหน้าผากครับ เอาละครับวิกฤตแล้วนะครับทางด้านของเจ้าโชคดีครับจะโชคร้ายหรือเปล่าครับผู้โดยสารแข้งขวาครับดีทีจิ้มหมัดตามด้วยแข้งเอาเจอบวกหมัดขวาอย่าย่ามใจครับมวยไทยอย่าย่ามใจเอาถีบซ้ายไว้ครับทางด้านของโชคดี ฟื้นขึ้นมาแล้วครับดีทีกระแทกหมัดไว้โอ้ชกสบายแล้วครับดีทีครับ นี่นี่กองเชียร์บอกว่าให้จิ้ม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 ไม่แลกไม่แลกนี่แดงเขาซ้ายครับ เอ้าเจอหมัดเจอหมัดเจอหมัดเมาแล้วครับเมาหัวทิ่ม โอ้ เอาเอาโดนโดนหมัดขวาหมัดขวาโอ้โหหงายท้องครับ โอ้โหกรรมการอาวุธสุขมีครับต้องนับครับ ยังเซอยู่ครับยังมึนยังเมาอยู่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับโอ้โห ได้นับแต่ว่ามาโดนน็อกครับดีทีโอ้โหดูครับยืนไม่ไหวครับ ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับนี่แหละครับ ชายต้องชนคนต้องสู้ครับถ้าเกิดยอมถ้าเกิดกลัวเจ็บนี่ก็นอนไปครับ นอนไปก็ไม่มีโอกาสที่จะมาอัดคู่ต่อสู้พังภาพแบบนี้ครับนี่หุยหมัดขวาครับเมามาเมามาครับแล้วก็เจอหมัดขวาอีกทีหนึ่งโชคดีต่อยลำตัวครับเพื่อให้เปิดข้างบนครับเปิดข้างบนเปิดดูหมัดขวาโอ้โหหมัดก่อนจ่าครับทิ้งไปทั้งไหล่ครับ เนี่ยครับหมัดขวานี่หลุดออกไปนอกเชือกเลยครับ โอ้โดนนับแปดครับโชคดีครับ และก็มาชนะน็อกครับ ร้ายกาจจริงๆครับเบ็ดเสร็จในยกเดียวนี่แหละครับยกที่สี่ ใช้เวลาไปสองนาทีสี่วินาทีนะครับโอ้โหเต้นแรงเต้นกาแล้วครับโชคดีครับดีใจสิครับไม่ดีใจได้ยังไงครับโอ้ อัดฉีดมีแน่ครับ อืมดีทีเองก็พลาดอย่างมโหฬารครับ ยี่สิบ สามสิบหนึ่งมีแน่ครับราคากลางอากาศ โอ้โห เรียกว่าฝันถึงว่าอินไปเลยครับ ทางด้านของดีทีลูกบ้านใหม่หรือว่าไก่แจ้รังสิตครับ นี่ก็ถึงว่าครับทำไมอยากดูครับจัดให้ดูแล้วครับสมใจปรารถนาทุกท่านแหละครับแฟนคลับของมวยดีทีสปอร์ตครับ